ช่างสวัสดีค่ะ ขอโทษทีพี่รอนน้องสาวเขาโอนมาให้
ครับไม่เป็นไรครับพี่
เท่าไหร่คะช่าง
เดี๋ยวครับมันจะแป๊บนึงครับแฟนเพิ่งออกไปเมื่อกี้ไม่รู้บินด้วย
อ๋อโอเค
ลูกติดจริงๆครับผมเลยทำวาล์วอะไรให้ด้วยเลย
ลูกติด <laughs> เออ
บ่าวาล์วก็จม
เออ
แป๊บนึงครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ต้องมันถ่ายพี่นอนเครื่องจะปล่อยไว้ต้องมันไม่เหมือนพวกเวฟครับพวกเวฟนานๆถ่ายก็ไม่เป็นไร
เหรอ เออเดี๋ยวต้อง
พวกนี้รอบมันจัดครับ
รอบจัดอืม
ฮัลโหลก้อย ไอพี่เขามาสกูปปี้เนี่ยบินของพี่เขาเท่าไหร่ทำเครื่องอ่ะ
สองพันเท่าไหร่
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
อ่าสองพัน เอาบิน เอาบินนะพี่
อ่าบินไม่เป็นไรลูก
เขา
อ๋อ
เดี๋ยว
โอนได้ไหมหนู
บิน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 ไม่เอาบินไม่เอา
โอนโอนได้หรือเปล่า
อ่า
โอน
โอน
โอนได้ครับโอนได้ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวโอนอันนี้ให้น้องเขา
พร้อมเพย์นะพี่
ได้ได้พร้อมเพย์
จ้ะ
โอเค
แล้วแป๊บนึง
ไป เอาเสื้อผ้ามาให้พ่อเขาพ่อเขานอนโรงพยาบาล
อ๋อ วันที่พี่เอารถมาให้หนูเหรอ
ไป ไปวันเนี้ยครับ
อ๋อเหรอจ้ะ
หมอเขานัดตรวจไอ้พวกไขมันพวกอะไรก็เลยนอนดูอาการ
อ๋อของพ่อพ่อแหลมหรือว่า
ใช่ครับพ่อแหลม
อ๋อพ่อแหลมอ๋อ
ไปทั้ง แม่เขาทั้งเขาไปเมื่อกี้ครับ
เออเออเออ
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำมันเครื่องแห้งอยู่
เบอร์เบอร์เบอร์อะไรหนู
อ่า
อ่าศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
อืม
ห้าแปดห้า
ขอบคุณน้องกิฟต์นะจ๊ะ
ห้าแปดห้า
แปดสามสี่สอง